สวัสดีค่ะ พ้อกันกับช่องยายมง มื้อนี้สิมาป่นกบใส่แมงดาค่ะ วัตถุดิบที่เตรียมไว้ก็มี อันนี้เป็นกบต้มแล้วค่ะ ต้มใส่น้ำปลาร้า นี่แมงดาจี่ให้สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็พริกขั่ว ซี่หอม ผงชูรส น้ำปลาค่ะ นี่คือสิ่งที่สิเฮ็ดป่นกบ กินกับต้มหน่อไม้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้มหน่อไม้ก็ปอกไว้เรียบร้อย เนื้อกบก็แคะเอาดูกออกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมที่สิตำป่นเลย ตำแมงดา ตำพริกก่อนค่ะ พริกกับแมงดาแหลก ก็เอาเนื้อกบลงไปเลยค่ะ
ตัดงา ตัดงานี่มาเสียบนี่ เสียบโค้งอ่างต้นนะ
จากนั้นก็เอาซี่หอมลงไปเลยค่ะ ตำซี่หอมเล็กน้อย ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำต้ม ใส่ชูรสลงไป
โอ้ย ใจ นี่นะกูปวดขา
น้ำปลา ชิมรส แล้วเด้อ ป่นกบใส่แมงดา กินกับต้มหน่อไม้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ยายมงก็จบคลิปส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า